สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับเซราะกราวบ่าวติงลี่นะครับ วันนี้ติงลี่จะมาแนะนำครับวิธีการเอาขวดน้ำยาปะยางออกเมื่อเวลาเราปะยางเสร็จแล้วนะครับผม ครับ เรามาดูรูตรงนี้นะครับ มันจะมีตะขอนะครับ ตะขอคล้องไว้อยู่นะครับผม เราก็งัดได้เลยนะครับ งัดตรงรูตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เนี่ยมันจะมีตัวคล้องไว้อยู่ครับ เราเอาไขควงเล็ก ๆ นะครับ มางัดออก เพื่อที่เราจะเปลี่ยนน้ำยาขวดใหม่นะครับ ตัวนี้คือลูกค้าเขาใช้งานไปแล้วนะครับ คือลูกค้าต้องการซื้อเพิ่มนะครับ เราก็มางัดออกนะครับ อันนี้คือติงลี่จะลองงัดดูนะครับ งัดแล้วนะครับ เรางัดเสร็จเราก็ดึงออกเลยนะครับ เนี่ยก็จะหลุดออกนะครับ จากนั้นเราก็ใส่น้ำยาขวดใหม่เหมือนเดิมเลยนะครับ ชุดน้ำยาปะยางสามารถสั่งซื้อได้นะครับ ผ่านทางเจ้าหน้าที่อะไหล่ของศูนย์โตโยต้านะครับผม ชุดน้ำยาปะยางตัวนี้ราคา 840 บาทครับ ตัวนี้ยังไม่รวมแวต 7% นะครับ ถ้ารวมแวต 7% ราคาก็จะตกอยู่ที่ 896 บาทนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดซับให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม